สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนพมล ณ กำเนิด มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองค่ะ เลขที่ สิบแปด ค่ะ มาจากโรงเรียนแจ้งวิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัฐบาลชาปาในมาเบอร์เลขที่สาม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัตน์อาสมเลขที่ห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชนีพรอยู่เลขที่สอง สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงรพัชนีโพทองเลขที่ยี่สิบเก้าค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยุวรัตน์สุโตเลขที่หนึ่งค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ที่ตั้งและภูมิภาคภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อยู่ระหว่างละติจูด สิบ องศาใต้ ประเทศประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประกอบด้วย สิบเอ็ด ประเทศ ตั้งอยู่บนพื้นที่สองส่วน คือ ประเทศที่ตั้งอยู่บนผืนแผ่นดินใหญ่ได้แก่ เมียนมา ไทย ลาว เวียดนาม กัมพูชา และมาเลเซียค่ะ ประเทศที่ตั้งอยู่บนเกาะสิงคโปร์ บรูไน ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย และติมอร์เลสเตค่ะ
สมัยโบราณสมัยการพัฒนาโบราณ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีผู้คนอาศัยมานาน หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุด คือกระดูกมนุษย์ โบราณพบ ริมฝั่งแม่น้ำ โซโล บนเกาะชาวอยู่ประอยู่ประมาณ อายุประมาณ ห้าล้านปีในเวียดนามในเวียดนาม ชาวเชียงชาวเชียงใหม่ในไทยและรู้จักการปลูกปลูก การเพาะปลูกคือรู้จัก การเพาะปลูกข้าวเมื่อประมาณ หกพัน ปีมานานแล้ว
พัฒนาการสมัยใหม่ โดยทั่วไปถือว่าประวัติศาสตร์ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สมัยใหม่ เริ่มในกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เมื่อโปรตุเกสเข้ามาปกครองมะละกาในมลายูหรือมาเลเซีย พัฒนาการประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเช่น พม่า ไทย กัมพูชา พระมหากษัตริย์ทรงลดความเป็นเทพเจ้าลงและเป็นธรรมราชามากขึ้น พระพุท นิกาย เถรวาทเป็นศาสนาที่มีความสำคัญที่สุด
พัฒนาการสมัยใหม่ เอ้ย พัฒนาการสมัยปัจจุบันหลังสงครามครั้งที่สอง เป็นยุคสงครามเย็น พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างค่ายโลกเสรีที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำ กับค่ายโลกคอมมิวนิสต์ที่มีอดีตสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำ หลังจากสงครามเวียดนามครั้งที่สองมีการเปิดตลาดการค้าให้กับตลาดโลก การพัฒนาการศึกษา การสาธารณะ การคมนาคม
ห้า ความความร่วมมือของประเทศใน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียง เฉียงใต้ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวัน ออกเฉียงใต้ ห้า ประเทศ คือ ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ได้รวมกันก่อตั้ง อาเซียนโดยมี วัตถุประสงค์เพื่อ ส่งเสริมความเข้าใจอันดี และระหว่างภูมิภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ธำรงไว้ซึ่งสันติภาพ เสรี เสรีภาพ และความปลอดภัยทางการเมือง สร้างความเจริญเติบโตด้าน เศรษฐกิจ การพัฒนาสังคมและ วัฒนธรรม การกิน การกินดีอยู่ดีค่ะ
กลุ่มของดิฉัน ขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มือหน่อยเร็ว